นะครับ ทุกคนได้ยินนะครับ คือ เกมมาบอก เคยได้ยินขนาดก็ไป ชื่อนะครับ เราจะไป <coughs> คน วันนี้ เราจะมา
มาอยู่นิ่งดิ
แกล้งเพื่อนครับ
นิ่งแล้ว
แต่นะครับ แกล้งให้สุดครับ
ปล่อยติดน้ำหนาว
แต่เดี๋ยวผมจะ
ลอยกระทงน้ำหนาว
ไม่ค่อยพูดหน่อยครับ เพราะว่าไอเสียงลิมิตเนี่ย
ก่อนย้ายมือเลยที่หลับที่นอนลูกแม่อุตส่าห์นี่แล้วเนี่ยผ้านี้แม่ซักแล้วนะหอมฉุยแล้วนะ
ไม่ทนต่อนั้น ครับ มันไม่
ปลอกหมอนแม่ก็เปลี่ยนแล้ว
มันไม่ลิมิต
เมื่อเช้าแม่ก็ถูบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถูอีก
ไอตัวนั้นนะ
ถูข้างบนด้วยถูข้างล่างด้วยพรุ่งนี้
ขอเสียงก็เพื่อนผมนะครับ
เดี๋ยววันไหนมีแดดดีๆ
ทุกคน
ซักผ้าห่มผ้าปูขึ้นพรุ่งนี้จะซัก
อย่าผม
เสื้อผ้าขึ้นก่อน
รอเพื่อน จนกินหมูกระทะเสร็จ ถ้าเพื่อนผมกินหมูกระทะเสร็จนะ จะแกล้งคนเลย ตอนที่จะแกล้งเพื่อน ผมต้องมา เกมเล่นก่อน คนอาจจะหลายๆคนอาจจะ
เหี้ยตกใจหมด
เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ก็ได้โรงพยาบาลไทคูนไหม
รองเท้าผ้าใบอยู่ใต้กระไดตั้งกี่คู่มา
ไปดีกว่าไปเล่นกัน
ไม่มันจะดูไอ้นี่ไงแมงเขาแตะด้วยอะไร
โน่นรองเท้านั่นน่ะคู่นั้นย่าให้มากูโคตรเสียดายผ้าใบนะกูใส่ได้ดีด้วย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอาออกมาพรุ่งนี้จะซักดิ
ขอโทษนะครับเสียงดัง
ซักเดี๋ยวจะตู้ทับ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 ไว้แล้วก็ตากแดดจะได้แห้ง เอามาไหนจะได้ใส่ถุงเท้าก็มีซื้อมาคู่เล็กๆตั้งสองคู่กูเอาไปไว้ไหนแล้ววะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ ปวดครับ
อยู่ในตะกร้าเปล่าก็ไม่รู้
วันนี้ ผมจะเติมไหม ผมจะทำไม่นะไม่เติม
55 บาท
<laughs> ไม่มีตังค์นะครับตังค์ไม่มี
ไหนรองเท้าแบบไหนเนี่ย มึงบ้าเหรอมาย
อะไรอ่ะ
มึงจะเอารองเท้าฟองน้ำทำไมถ้ามึงซื้ออย่างนี้ไปเดี๋ยวกูซื้อข้างนอกให้
งั้นเอาแบบนี้ก็ได้มีหลายแบบ
นับคนอุ้ยทุกคนแบบดีมากเลยนะ เดี๋ยวจะแพ็กสวย สวยมากสวยเวอร์ ทุกคน นะ
ขาใสขึ้นเลยอะมาย
ใช่
ครับทุกคน
แต่ทาตรงทาครีมแล้วดีกว่าขาวไม่ได้
นะครับวันนี้ ผมจะขอร้องนะทุกนับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กด
ไม่เป็นสีขาว
subscribe
ของน้ำทาครีมอย่างเงี้ย
เป็นกำลังใจพวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงด้วยนะครับซึ่งมันไปกินหมูกระทะ
แล้วแต่ฟองน้ำ เออแบบนี้มันนุ่มดีนะ
นะ
แตก
อย่างเงี้ยมันชอบ
ทุกคน
ได้อีแบบที่แม่เคยซื้อมาให้อ่ะ
นะครับทุกคน วันนี้นะ
เป็นฟองน้ำ
ผมจะขอกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนเดี๋ยวจะพาไปกินเสร็จเลยทุกคนไป ทุกคนครับกลับมาเลยครับ
อืม
นะทุกคน
เอา
ซึ่งแบบ
อืม อืม
อร่อยมาก
เออ เออ
ขอตัดภาพอีกทีนึงครับ
เออ
ผมขอตัดภาพอีกทีเพื่อกินน้ำก่อนนะครับไป
อืม
เอาทุกคนกันมาอย่างนะครับ
เออ เออ
ทุกคน คือ <laughs> จะตัดเดี๋ยวทำไมต้องตัดแบบรูนี้
อืม
ขออภัยด้วยครับ วันนี้
พอถึงเวลาเราทวงหน้าเอาตังค์อย่างเดียวพี่
ฝนตกนะครับ ต้นหรือพิซซ่า
อืม ใช่
ผมควรกินหรือควรเล่นหรอ ผมเล่นต่อดีกว่าครับ
เออใช่
เพื่อทำให้ผม อะไรแม่ดอก
เออ
คือทุกคน
ใช่
น่ารักมาก
อืม
เดี๋ยวผมตัด ยิ่งผมไม่อยากตัดเปิดกล่อง
เออ
นะครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรด้วยเออ
นี่เห็นไหมเนาะ เห็นไหมเอ
เออ่
ย
อะไรก็ไม่มี
ไปถ่ายดีกว่า ครับทุกคน
อืม ใช่ อืม ก็บอกให้มาส
โดนผมต้องตัดเลยครับ
ิ
ขอ
เออ
ตัดไม่ตอนเงินขึ้นเป็นหมื่นดีกว่าไป
มีนู่นมีนี่มีโผล่ขึ้นไปอีกหางงอกอีกใช่
รู้ไหมครับ ไม่งั้นครับ
เดี๋ยวดีไม่ดีอ่อนใจอ่อนช่วยเขาไม่ได้อีก
คนครับ เราจะซื้อเนี่ยครับ
อืม
ไว้10แล้วครับ อันนี้ 8,500คือแบบ
เออ ทำไมต้องโทรถามอะไรประมาณนั้นอ่ะ
คือแพงมากเลยครับ
อืม
ครับทุกคน
เออ
ถ้าชีวิตแพงคือแบบเกินนะครับ
เออ เออ
<laughs> อะไรครับเนี่ยทุกคน
แล้วบางทีแมวไปโรงงานเนี่ยก็ไม่เห็นเยนนี่
ผมไม่ชอบอะ ไม่แบบอื่นไม่ได้
พี่นุ้ย อยู่แต่ข้างใน ปกติเขาจะเดินเย็นๆถ้าแมวไปแมวนั่งอยู่ที่โรงงานใช่ปะข้างหลังอ่ะเขาก็จะเดินมามีแวะมีเวียนได้ยินเสียงอะไรบ้างแต่เมื่อวานแมวไปแมวไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
ตัดไปเกม ต่อไปครับ เน็ต
ยังกับป่าช้าแล้วตอนแรกพี่หนุ่มว่าจะไปส่งของแล้วก็ไปแป๊บเดียวเพิ่งบอกมาบอกว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวโทรบอกลูกทำไปทำมาเขายกเลิกไงแล้วมาส่งวันนี้แทนไงพี่หนุ่ย อืม
เราได้ไปเกมต่อไปเลยดีกว่าไป ทุกคนครับไปเกมต่อไปเลยครับ
เออ
เกมนี้ มันเหมือนคอมนะครับ อันนี้ครับจะเป็นเกมคล้ายๆคอมเลย คำสั่งหมดนะครับ
เออ
กดตรงนี้นะครับทุกคน
เขาพูดอย่างนี้เหมือน เขา เขายังไม่ได้ตัดขาดเขาไม่ได้เลิกกันนะ
นี่กดตรงนี้กดตรงนี้ นี่ครับกดตรงนี้
ถ้าฟังลักษณะอย่างนี้อ่ะ
ถ้าท่านผู้ชมกดครับก็จะมีเมาส์ออกมา
คือเหมือนคนเหมือนผัวมันทำเหมือนเป็นคนไทยเราอ่ะเหมือน
ท่านผู้ชมเลือกได้นะครับ เอาไว้ตรงนี้
ผัวไปทำงานต่างประเทศแล้วผัวส่งงานไอ้ส่งเงินให้เราอ่ะ
ผมลืมบอกว่า
ประมาณนั้นน่ะ
อะไรนู่นนี่นะครับจริงๆมันมีการตั้งค่าด้วยฮะ
ถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
แบบ ผมตัดภาพไป ลองเข้าเกมมาก่อนไป เอาคนเข้ามาแล้วครับ
เออ
อาจจะก็ กดดู แล้วทุกคนกด
ใช่มันเป็นอย่างนั้นนะพี่
เพลย์ไปเลยก ดคลิปไปเลยครับไม่ก็กดตรงนี้ก็ได้
เขาไม่บอกเราหรือเปล่า
<laughs> ด่านนี้อย่าไปสนใจนะครับ <coughs> เข้าไป รอสักครู่
ใช่
เอาขึ้นมานะคะ
ใช่จะให้เรามานั่ง
กด
อะไรไม่ได้
เซตเป็นไหนก็ได้ผมเป็นเอาชีวิตรอดกด
คนถ้าจะร่วมชีวิตกันจริงมีอะไรก็พูดแล้วหนูว่าพี่หนุ่มวันนี้อยู่ดีๆโทรมาให้หนูด่ามันเฉยๆอย่างนั้นน่ะ
เพลย์เลย เอาคนถ้าไปเข้าเกมก่อนไป
จริง อ่าหนูว่าตื่นไม่ใช่หรอ
ดูนะครับเข้ามาแล้ว
เหรอ
ก็ทุกคนจะเห็น โอ้ย ทุกคนเห็นใช่ไหมครับจะขึ้น achievement นะครับขึ้น achievement นะครับสามารถกดตรงนี้ได้หมดเลยกด ได้หมดเลยนะครับทุกคน เนี่ยอันนี้ถ้าคนกดได้นะครับแล้วทุกคนลองหยิบของนะครับนะปุ๊บ64เว้ยสามารถดูได้ด้วย14เว้ยเกิน นะทุกคนลองมานี่เอ้ยมันมี กดเข้าไป นะครับกดสิ ค้างนิดหน่อย กดได้ด้วย ทุกคน นี่เป็นไง เฟียวไหมล่ะดูครับ กดได้หมดเลยเนาะ จะเป็นอาวุธได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครจะบินน้ำก็ระวังตัวด้วยนะครับแหลกๆ ผมว่าแหลกว่ะ แต่เป็นเกมต่อไปแล้วดีกว่า ทุกคนครับถึงเวลาเราเกมเดิมครับ คือแบบ เกมนี้ครับมีอะไรไม่มากมายครับแต่เกมต่อไป ทุกคนครับผม โดนแบนเฉยเข้าไม่ได้นะครับ ครับขอกราบสบายดีด้วยครับกราบบายครับผมบ๊ายบาย